สำหรับการยื่นแบบภงดห้าสิบปีภาษี สองห้าหกสาม นี้นะคะ ก็ได้มีฟังก์ชันใหม่ ซึ่งฟังก์ชันใหม่อันนี้นะคะ สามารถกรอกข้อมูลในหน้าออนไลน์ได้เลย และยังสามารถบันทึกแบบร่างไว้ได้สำหรับการบันทึกแบบร่างไว้นั้นมีข้อดีก็คือ ในวันต่อๆไปสามารถดึงแบบร่างที่ได้บันทึกไว้ขึ้นมากรอกข้อมูลเพิ่ม หรือแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนที่จะยืนยันการยื่นแบบเข้าไปในระบบได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าการยื่นแบบ ห้าสิบ แบบใหม่นี้เป็นยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะ ให้เข้าไปที่เว็บของกรมสรรพากร เลือกที่ยื่นแบบทุกประเภท สำหรับหน้าจอนี้ตรงหัวข้อด้านบนให้เลือกยื่นแบบออนไลน์ และด้านล่าง ที่หัวข้อภาษีเงินได้นิติบุคคล ให้เลือกภงดห้าสิบ ทับห้าสอง ทับห้าห้า หลังจากนั้นระบบจะให้ล็อกอินโดยใส่หมายเลขผู้ใช้และรหัสผ่านสำหรับการยื่นแบบผ่านทางอินเทอร์เน็ต เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วจะเห็นว่าในหน้านี้จะมีภงดห้าสิบ ภงดห้าสอง และภงดห้าห้า จะสังเกตเห็นได้ว่าสำหรับแบบภงดห้าสิบหากเราเคยกรอกข้อมูลไว้แล้ว และมีการบันทึกแบบร่าง ระบบจะขึ้นแบบร่างไว้ให้ด้านล่างของภงดนั้นๆที่เราเคยกรอกไว้แล้ว เมื่อเราต้องการจะดึงแบบร่างที่เราได้เคยบันทึกไว้ กลับขึ้นมากรอกข้อมูลต่อ หรือต้องการแก้ไขข้อมูล ให้เลือกที่แบบร่าง ด้านล่างเลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาที่แบบร่าง ระบบก็จะแสดงแบบร่างที่เราได้บันทึกไว้ จะมีหมายเลขอ้างอิงแบบร่าง รอบระยะเวลาบัญชี สถานะการยื่นแบบ สถานภาพบริษัท แล้วก็วันที่บันทึกแบบล่าสุด หากเราต้องการแก้ไขข้อมูลแบบร่างที่เราได้บันทึกไว้ หรือกรอกข้อมูลเพิ่มเติม จากแบบร่างที่เราได้บันทึกไว้ ให้กดไอคอนสีเขียวที่อยู่ด้านหลังที่เป็นรูปดินสอ แต่หากต้องการลบแบบร่างนั้น ให้กดที่ไอคอนสีแดงที่เป็นรูปถังขยะได้เลยค่ะ แต่สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มยื่นแบบกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกให้เราเลือกคำว่ายื่นแบบในกรอบของภงดห้าสิบนะคะ เมื่อเลือกยื่นแบบเข้ามาแล้ว ข้างในระบบก็จะแสดงข้อมูลของบริษัทที่ประกอบด้วยเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร ชื่อของบริษัทแล้วก็ที่อยู่นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างได้เลย ก็จะมีรอบระยะเวลาบัญชี หากต้องการแก้ไขรอบระยะเวลาบัญชีก็เอาเมาส์ไปคลิกในช่องวันที่ได้เลยนะคะ ก็สามารถเลือกรอบระยะเวลาบัญชีได้เลย เมื่อเลือกเรียบร้อยให้กดตกลง ถัดลงมาจะเป็นสถานภาพของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล หากเป็นกิจการอื่น นอกเหนือจาก หนึ่งถึงห้า ให้เลือกที่ข้อ หก ก็จะมีกิจการให้เลือกนะคะ ต่อมาก็จะเป็นลำดับการยื่นแบบ แล้วก็สกุลเงิน ถัดลงมาจะเป็นสถานะการกรอก ซึ่งสำหรับหัวข้อสถานะการกรอกนี้ จะมีผลต่อขั้นตอนถัดไปที่ระบบจะเปิดช่องให้กรอกข้อมูลได้ สำหรับหัวข้อกิจการที่ประกอบ สามารถค้นหาได้ที่ช่องชื่อกิจการที่ประกอบ โดยใส่คำสั้นๆที่เกี่ยวกับกิจการที่ผู้ประกอบการได้ประกอบอยู่ เมื่อใส่คำเรียบร้อยแล้วให้กดคำว่าค้นหา ก็จะมีรายการขึ้นมาด้านล่าง สามารถไล่ดูรายการได้ รายการไหนใกล้เคียงกับที่เราประกอบกิจการอยู่สามารถกดเลือกได้เลย ข้อมูลก็จะไปปรากฏด้านหน้า แต่หากว่าทราบรหัส ไอ ซี ก็สามารถใส่เลขรหัสได้เลย แล้วก็กดค้นหา ก็จะมีรายการปรากฏขึ้นมา สามารถกดปุ่มเลือกได้เช่นเดียวกัน สำหรับกิจการที่ประกอบสามารถใส่รายการได้สูงสุด สาม รายการเท่านั้นนะคะ หากเราใส่รายการที่กิจการที่ประกอบไปแล้ว แต่ถ้ารายการไหนเราไม่ประสงค์สามารถกดไอคอนด้านหลังที่เป็นรูปถังขยะได้เลย สำหรับขั้นตอนของข้อมูลทั่วไปนั้น เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ด้านล่างก็จะมีปุ่มบันทึกร่าง สามารถกดปุ่มบันทึกร่าง เพื่อเก็บแบบที่เราได้กรอกข้อมูลไปทั้งหมดเนี่ย เก็บไว้ก่อนได้ เพื่อในวันต่อๆไปสามารถนำแบบบันทึกร่างเนี้ยขึ้นมากรอกข้อมูลเพิ่มเติมหรือแก้ไขข้อมูลได้โดยที่ไม่ต้องกรอกใหม่ เมื่อกดปุ่มบันทึกร่างเรียบร้อย สามารถกดปุ่มถัดไปเพื่อไปขั้นตอนที่สองข้อมูลการคำนวณภาษีได้เลย เมื่อมาถึงขั้นตอนที่สองจะสังเกตเห็นว่า ระบบจะเปิดให้กรอกข้อมูลในช่องที่หนึ่งที่เป็นกิจการที่ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้ ซึ่งจะมีผลมาจากขั้นตอนแรกตรงหัวข้อสถานะการกรอกที่เราได้เลือกช่องที่หนึ่งไว้ ในขั้นตอนที่สองระบบจึงเปิดให้แค่หนึ่งช่องนะคะ ตามสถานะการกรอกที่เราได้เลือกนะ สำหรับในขั้นตอนที่สองก็จะมีเครื่องหมายสีเทา สามารถคลิกเข้าไปดูคำแนะนำได้ในแต่ละข้อนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายให้นะ และสำหรับช่องไหนที่มีคำว่าระบุข้อมูล ให้คลิกเข้าไปกรอกข้อมูลด้านในแล้วกดบันทึกข้อมูล ระบบก็จะบันทึกข้อมูลและดึงข้อมูลกลับมาในหน้าก่อนหน้าให้ ให้กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยในทุกๆขั้นตอน และแนะนำว่าด้านล่างจะมีคำว่าบันทึกร่าง ให้บันทึกร่างไว้เสมอนะคะ แล้วก็ให้บันทึกบ่อยๆ เนื่องจากว่าบางทีเรากรอกข้อมูลอยู่เนี่ย ถ้าระบบหลุดออกมาจะได้ไม่ต้องกรอกข้อมูลใหม่ ไม่จำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลให้เสร็จเรียบร้อยทั้งหน้าก็ได้ ให้เลือกบันทึกแบบร่างไว้ก่อน และสำหรับขั้นตอนที่สองนั้น ด้านล่าง ปุ่มด้านล่างนอกจากจะมีคำว่าบันทึกร่าง แล้วก็ถัดไปแล้วยังมีคำว่าพิมพ์แบบ สำหรับพิมพ์แบบนี้ เราสามารถกดปุ่มพิมพ์แบบ แล้วระบบจะดึงข้อมูลออกมาให้ในรูปแบบของ พี ดี เอฟ สามารถตรวจสอบข้อมูลจากไฟล์ พี ดี เอฟ นั้นได้ว่าข้อมูลที่เรากรอกลงไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า และทุกๆขั้นตอนก็จะมีให้พิมพ์แบบและบันทึกร่าง ข้อมูลอื่นๆ จะเห็นว่าจะมีหัวข้อที่เขียนว่าบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่มีความสัมพันธ์กันตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ทวิ แห่งประมวลรัษฎากร นั่นก็คือ Disclosure Form ซึ่งบริษัทไหนที่เข้าเงื่อนไขหรือไม่เข้าเงื่อนไขให้ติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับแบบ Disclosure Form เมื่อกรอกข้อมูลจนมาถึงขั้นตอนสรุปรายการภาษี จะเห็นว่าระบบจะสรุปรายการที่เราได้กรอกมาตั้งแต่ขั้นต้น ไม่ว่าจะเป็นสถานภาพบริษัทหรือห้างหุ้นส่วน ลำดับการยื่นแบบว่าเป็นยื่นปกติหรือว่ายื่นเพิ่มเติม รอบระยะเวลาบัญชี ภาษีว่ามีภาษีที่ต้องชำระหรือไม่ แล้วก็ชำระภายในวันที่เท่าไหร่ และในหน้านี้เมื่อข้อมูลเราถูกต้องแล้วสามารถกดตกลงยื่นแบบได้เลย หลังจากที่ได้ตกลงการยื่นแบบก็จะเข้าสู่หน้ายืนยันการยื่นแบบนะคะ ซึ่งในหน้าการยืนยันการยื่นแบบนี้ระบบจะให้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อน ถ้าตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วถูกต้องสามารถกดปุ่มด้านล่างที่เป็นยืนยันการยื่นแบบได้ หรือก่อนที่จะยืนยันการยื่นแบบเนี่ยสามารถกดปุ่มด้านล่างเช่นเดียวกันเป็นปุ่มคำว่าพิมพ์แบบ ซึ่งสามารถพิมพ์แบบออกมาตรวจสอบเป็นกระดาษก็ได้นะคะ ซึ่งกระดาษที่พิมพ์ออกมาเนี่ยจะมีคาดลายน้ำที่เขียนว่าใช้สำหรับตรวจสอบความถูกต้อง ยังไงก็ยังมีการคาดลายน้ำอยู่นะคะ หากต้องการแบบที่ไม่มีการคาดลายน้ำเนี่ย ต้องรอหลังจากยืนยันเข้าระบบไปแล้ว สอง วันทำการ ถึงจะเข้ามาพิมพ์ในระบบก็จะได้แบบที่ไม่มีการคาดลายน้ำ อันนี้กรณีคือไม่มีภาษีชำระนะคะ แต่หากมีภาษีชำระ ก็หลังจากที่ชำระภาษีและประมาณ สอง วันทำการ ถึงสามารถเข้ามาพิมพ์แบบแบบที่ไม่มีลายน้ำได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวในตอนหน้านะคะ ก็จะพาไปดูการชำระภาษีกับการพิมพ์แบบว่าต้องดูสถานะยังไง แล้วก็ชำระภาษีมีช่องทางไหนบ้าง สามารถติดตามได้จากคลิปชำระภาษีภงดห้าสิบนะคะ กับคลิปติดตามสถานะแบบภงดห้าสิบได้เลยนะคะ